ก่อนดูรายการ
คุยแซ่บโชว์
อย่าลืม
กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตามนั้นค่ะ
เล่นง่ายเนาะไอ้นี่เน้นชุด มีหน้าที่ชี้พวกเรา อย่าลืม
รายการ
เดี๋ยวไปขูดหินปูนต่อแล้วนะ
คุณผู้ชมค่ะมาแขกรับเชิญคนต่อไปของเรานะคะ เรียกว่าเป็นสาวที่ ต้องอดชื่นชมเธอไม่ได้ เป็นคุณแม่สายสตรองนะคะ ทั้งสวยทั้งเก่งและอย่างที่เห็นเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยนะคะ ในช่วง สถานการณ์โควิดเนี่ยเธอก็มักจะเป็นคนแรกๆนะคะ ที่คอยหยิบยื่นมือนะคะ เข้ามาช่วยเหลือสังคม แล้วก็ทำความดีเพื่อส่วนรวม กันมาตลอดเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของเธอกันนิดนึงนะคะจริงๆเราเจอกันมาตลอดแหละแต่มันเธอมีกิจกรรมได้ตลอดเราต้องอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้ขอต้อนรับค่ะดร.บุ๋มปนัดดาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่บุ๋มเป็นยังไงเหนื่อยไหมเนี่ยช่วยเหลือสังคมตลอดเวลาเลย
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนขอใช้คำนี้ดีกว่านะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่เห็นส่ง PPE อุปกรณ์การแพทย์ตามโรงพยาบาล
ค่ะ
รพสต.กู้ภัยทั่วประเทศแล้วเนี่ยนะคะก็ยังทำรถแรงดันลบนะคะรถพยาบาลแรงดันลบเพื่อใช้ในการรับผู้ป่วยโควิดไปโรงพยาบาลและล่าสุดเพิ่งเสร็จร้อนๆวันนี้เมื่อวานนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ รถอีกคันหนึ่งนะคะเพื่อรับเขาเรียกว่าโครงการส่งคนรักกลับบ้าน เพราะหายจากโควิดแล้วก็ไม่ควรขึ้นรถสาธารณะกลับเองนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะอาจจะยังมีเชื้อที่ตายแล้วอยู่ในตัวก็ต้องเอารถต่างหากแยกแล้วก็ส่งถึงบ้านให้อีกโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ตัวช่วยของคุณแม่บุ๋มของพวกเราสาวแกร่งแบบนี้
ค่ะ
<laughs>
มีอะไรบ้างคะที่ทำให้แข็งแรงทั้งร่างกายและก็จิตใจเลย
คือถ้าบอกว่าเพิ่งมาเห็นบุ๋มเนี่ยแบกข้าวสารกรอกข้าวสารแจกของอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะเพิ่งมาเห็นภาพบุ๋มเนี่ย2 ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเองจะให้คุกเข่าเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยสมัยก่อนนี่ทำไม่ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราอายุเยอะมากขึ้นแล้วแต่ก่อนบุ๋มน้ำหนัก80 กว่าทุกอย่างเนี่ยมันลงตามข้อตามขาตามแรงคือตามร่างกายของเรามันส่งผลกับร่างกายของเราหมดเลยยิ่งผู้หญิงมีลูกแล้วมันจะยิ่งส่งผลกับร่างกายเต็มๆดังนั้นจะลุกจะนั่งจะเข้าห้องน้ำต่างจังหวัดนี่คือนั่งยองๆนี่คือแบบไม่ไหวอ่ะคือมันทำไม่ได้แล้วมันรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ค่ะ
ที่เราทำอย่างนั้นไม่ได้ก็เลยกลับมาปฏิวัติตัวเองว่าเราต้องกลับมาดูแลตัวเองแต่ทีนี้เนี่ยใน2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ บุ๋มเองเนี่ยกลับมาดูแลตัวเองโดยใช้คอลลาเคนโกพลัซซีเคอันนี้พูดตรงๆเลยนะแต่เขาอยู่ในท้องตลาดมามากกว่า 5-6 ปีสิ่งที่อยู่ในท้องตลาดมามากกว่า 5-6 ปีนั่นแปลว่าคุณภาพไม่ใช่มาแล้วก็ไป
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่ผมกินเนี่ยบุ๋มก็ต้องดูว่าข้างหลังเขามีอะไรเขาใส่นะคะสิ่งที่ดูแล้วมันดูแลในเรื่องของพวกข้อขาข้อแขนโดยตรงเพราะเขาใช้คอลลาเจนชนิดที่2คอลลาเจน type 2นะคุณผู้ชมนะแล้วเขายังใส่แคลเซียม L-threonate ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการดูดซึมได้เต็มที่ยังไม่พอเขาเพิ่มนะคะในส่วนของวิตามินซีวิตามินเควิตามินดีผงกระดูกอ่อนปลาฉลามคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาจะใส่มาในซองแบบนี้
ค่ะ
ดังนั้นเราจะได้ความสดของเขาเต็มๆเลยนะคุณผู้ชมเต็มๆและเขาคำนวณมาอย่างดีเลยค่ะว่าใน1วันของเราควรจะกินแค่ไหน ควรจะกินยังไงเพราะว่าบางอย่างไม่ควรมีตัวเดียวมันควรจะต้องมีตัวเสริมซึ่งกันและกันพอเสร็จแล้วบุ๋มก็จะกินอย่างนี้ค่ะ ช่วงวันแรกๆที่มีอาการนี้นี่เปิดใจกับคุณผู้ชมเลยนะบุ๋มกินวันละ2 ซองเช้า1เย็น1แต่ถ้าเกิดง่ายๆเลยนะคะถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้มีอาการแบบเขาเรียกว่าลักษณะที่รู้สึกเหมือนบุ๋มได้ที่บุ๋มเคยเป็นที่แบบนั่งคุกเข่าไม่ได้อะไรไม่ได้ วันละซองพอแล้วเขาก็กินในน้ำเปล่าแบบนี้น้ำส้มนมได้หมดเลยนะคะ
กาแฟ เนาะใส่ได้หมด
แค่นี้เองแล้วก็บุ๋มก็วางไว้กลางบ้านนะคะคือเพื่อให้คนทุกคนในบ้านเนี่ยได้กิน
ค่ะ
ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล
ค่ะ
ไว้ใจได้มีเครื่องหมายฮาลาลมุสลิมทานได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
แล้วสำหรับตัวบุ๋มเองพอทานมาอย่างนี้เนี่ยอย่างที่เห็นณตรงนี้เนี่ยนะคะบุ๋มเองก็สามารถทำอะไรได้อย่างแบบสบายใจมากขึ้นน่ะจะลงพื้นที่จะช่วยคนจะอะไร ทำได้เต็มที่ไม่รู้สึกแย่เหมือนสมัยก่อน
อืม
ค่ะ
สมัยก่อนนี่รู้สึกแย่มากและเนี่ยคุณผู้ชมขาอยากให้เห็นคนที่เขาเคยฟังบุ๋มน่ะเนี่ยมานั่งพูดแบบเนี้ย แล้วเขาลองซื้อไปกิน
ค่ะ
แล้วเขาส่งรูปมาเองโดยที่อันนี้บุ๋มขอขอบคุณ เขาจริงๆเลยเพราะเราไม่ได้จ้างเขาค่ะ แต่เขารู้สึกดีเขาเลยรู้สึกอยากจะขอบคุณเราส่งรูปมาให้แบบนี้เลยอันนี้บุ๋มขอบคุณจริงๆล่าสุดยังได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นประจำปี
อืม
2564 อีกด้วยซึ่งเป็นการตอกย้ำความมั่นใจให้กับคุณผู้ชมเรื่องของคุณภาพและมาตรฐานการผลิตอีกต่างหากดังนั้นนี่คือสิ่งที่บุ๋มไว้ใจและบุ๋มมั่นใจบุ๋มทานเองเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เห็นผลจริงเลยอยากให้คุณผู้ชมได้ลองบ้าง สำหรับตัวบุ๋มเองนอกเหนือจากบุ๋มแล้วบุ๋มให้คุณแม่ที่บุ๋มรักมากเนี่ยนะคะอายุ70กว่าทานค่ะ คุณแม่บุ๋มเนี่ยนะคะขอโทษเถอะอยากให้เห็นภาพ คือแกรักต้นไม้
อะฮะ
คนแก่ห้ามไม่ได้นะคุณผู้ชม
ใช่
ห้ามอย่าทำนู่นอย่าทำนี่ห้ามไม่ได้
ค่ะ
แล้วดูเขาทำสิปีนน้ำตกชั้น2ที่ฉันทำน้ำตกไว้ให้ปลากระโดดน้ำเล่น นางปีนชั้น2ไปปลูกต้นไม้
โอ๊ย
ปีนน้ำตก
สรุปทำไว้ให้แม่ปีน
เราทำอ่ะขนาดตัวเรายังไม่กล้าปีนเลยแต่แม่ดิฉันน่ะ72ปีนขึ้นไปอ่ะอยู่ข้างบนอ่ะด้วยความซนของนางแล้วห้ามไม่ได้ด้วยนี่แอบถ่ายเขาอยู่นะแล้วก็เนี่ยให้เห็นว่า แม่ดิฉันขึ้นไปจริงๆแล้วเราพอเราเห็นญาติผู้ใหญ่มีความสุขแบบนี้ได้ทำสิ่งต่างๆที่มีความสุขแบบนี้เราก็อยากจะเห็นพ่อแม่ของคนอื่นทำแบบนี้บ้างดังนั้นฟังบุ๋มเลยนะคะวันนี้เป็นโปรที่คุณหาข้างนอกไม่ได้ค่ะ แต่วันนี้ในรายการนี้คุณหาได้คืออะไรปกติ1กล่องคุณไปเดินตามร้านค้าคุณเห็นเลยนะ1กล่องเนี่ยอยู่ที่ 3,200 บาทแต่วันนี้นะ ให้อย่างนี้เลยนะคะ1กล่องใหญ่แถมไปอีก2กล่องใหญ่ให้อย่างนี้เลยนะเต็มๆ
อือฮึ
9,600 บาทแต่ยังไม่พอค่ะ50สายแรกที่โทรเข้ามาที่1577คุณจะได้ขนาดพกพาไปอีกหนึ่งยังไม่พอให้กระบอกน้ำเก็บอุณหภูมิอีกหนึ่งยังไม่พอมีสเปรย์แอลกอฮอล์อีกหนึ่งคือวันนี้คุ้มมากๆแต่ต้องรีบโทรมาที่ 1577 1577 หรือที่ Line @คอลลาเคนโกซื้อ 1 แถมไปอีก 5 ทานได้เกือบ 4 เดือนเต็มๆ 1 กล่องแบบนี้นะคะได้ราคาทั้งหมดแค่ที่ทั้งหมดนะ 3,200 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห
3,200 บาทเท่านั้นแต่ต้องรีบโทรมาที่ 1577 1577 หรือที่ Line @คอลลาเคนโกนะคะคืออันนี้เนี่ยนะคะ1กล่องเนี่ยไม่ถึงพัน แต่ทานได้ทั้งครอบครัวแล้วก็ดูแลตัวเองได้ด้วยย้ำกันอีกทีว่าใครควรทานบ้างมีทั้งแม่บ้านคนที่ทำงานบ้านยืนทำงานบ้านกันทั้งวันคนที่ใช้ร่างกายหนักๆเหมือนบุ๋มนะคะคนที่รู้สึกว่าตามร่างกายเนี่ยมันทำงานกันเยอะแยะมากมายหรือใครที่รู้สึกไม่ค่อยสะดวกเนี่ยเวลาขยับตัวหรืออะไรก็ตามรู้สึกแย่เวลาที่อยากจะทำอะไรอย่างใจแต่ทำไม่ได้อยากจะบอกว่าให้ลองกลับมามองดูแลตัวเองดูแลคนที่คุณรักคอลลาเจนเนี่ยขายเยอะแยะในท้องตลาดค่ะคุณผู้ชมแต่บุ๋มทำไมเลือกตัวนี้เพราะเขาอยู่กับเรามานานเขาอยู่กับเรามานานและด้วยส่วนผสมของเขาบุ๋มมั่นใจในส่วนผสมของเขาเขามีรางวัลการันตีด้วยดังนั้นย้ำอีกครั้งนะคะ 3,200 บาทเท่านั้นแต่คุณจะได้เต็มๆไปอย่างนี้เลยนะคะ1กล่องใหญ่แถมไปอีก2กล่องใหญ่ยังไม่พอแถมขนาดพกพาไปอีก1ยังไม่พอแถมกระติกน้ำเก็บภูมิอีก1ยังไม่พอสเปรย์แอลกอฮอล์อีก1เต็มๆแบบนี้ที่ 1577 1577 หรือที่ Line @คอลลาเคนโก 3,200 บาท ซื้อ1แถม 5 ทั้งหมดหน้าตักอย่างนี้ให้เลยนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะเราอยากให้คุณได้ดูแลสุขภาพตัวเองกันตั้งแต่เนิ่นๆมีความสุขกับตัวเองมีครอบครัวที่มีความสุขด้วยถ้าวันนี้ยังจ่ายไม่ได้บุ๋มเข้าใจนะ
โทรจองสิทธิ์ก่อนนะคะโทรจองสิทธิ์ก่อน
ให้จองสิทธิ์ก่อนได้เลยค่ะว่าวันที่1นะวันที่1ขอเป็นวันที่1ได้ไหมบุ๋มให้ย้ำเบอร์อีกครั้งค่ะ1577โทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนได้สิทธิ์ก่อนอย่างน้อยอยากให้โทรตอนนี้เพื่อให้ได้สิทธิ์ของตัวเองนะคะที่1577เพราะว่าโปรนี้เนี่ยเป็นโปรที่ดีมากๆแล้วกระติกน้ำอยากจะบอกว่าจะหมดแล้วเหลือไม่กี่อันแล้วนะคะยังไงรีบโทรด่วนที่1577ค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะตกกล่องนึงเนี่ยไม่ถึงพันนะจากโปรโมชั่นคุ้มขนาดนี้ก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงนะคะจะได้แบบว่า
ค่ะ ค่ะ
มีกำลังในการทำอะไรได้ง่ายๆด้วยนะคะ
ค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะ
ค่ะ
ใช
คะ แล้วก็นอนห่ลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วย
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่บุ๋มมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่บุ๋มนะค
เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะคุณผู้ชมค่ะ
ดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมติดตาม
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แตงแตง ปัก